อ่ะเธอเก็บไม้เก็บเศษไม้ตรงนี้ให้คุณครูหน่อย แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เก็บเศษไม้นะคะ ไปใส่ถังขยะตรงนั้นมือของเรานะคะ สะอาดไหมคะ วันนี้ภูมิใจในฝีมือตัวเอง นี่ก็จะเป็นมุมถาดอาหารของเรานะคะ แต่ละชั้น เห็นไหมนี่แต่ละชั้นนะคะ ก็จะมาทำเวรรับผิดชอบแล้วแต่ว่าห้องแต่ละห้องจะจัดเก็บยังไง สะอาดเป็นระเบียบ อ่ะเธอเก็บไม้เก็บเศษไม้ตรงนี้ให้คุณครูหน่อย แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เก็บเศษไม้นะคะ ไปใส่ถังขยะตรงนั้น ภูมิใจในฝีมือตัวเอง นี่ก็จะเป็นมุมถาดอาหารของเรานะคะ แต่ละชั้น ก็จะเป็นเวรของป.4 นะคะ สะอาดหรือยังเสร็จหรือยัง ขอบคุณที่รับก็จะเป็นเวรของป.4 นะคะ สะอาดหรือยังเสร็จหรือยัง ขอบคุณที่รับเคลียร์ตรงนี้ก่อน ไหน ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือก็จะเป็นเวรของป.4 นะคะ สะอาดหรือยังเสร็จหรือยัง ขอบคุณที่รับเราราดน้ำลงไปเลย ใกล้สะอาดหรือยัง ใกล้แล้วเนาะมมสภายนอกรอบ5นะคะ สะอาดหรือยังคะ นี่ครูถ่ายแล้วนี่เห็นไหมสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มาทำความสะอาด โรงอาหาร วันนี้ไหม ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือเด็กๆเล่นน้ำ <laughs> ปกติถ้าถูอย่างเดียวจะไม่ค่อยสะอาดนะคะ เนี่ยทั้งโรงเรียนอนุบาลจนถึงป.6 นะคะมาใช้ พื้นที่โรงอาหารสำหรับรับประทานอาหารกลางวัน ทางนี้สกปรกเราราดน้ำลงไปเลย ใกล้สะอาดหรือยัง ใกล้แล้วเนาะ <laughs> นั่น ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ล้างถาด ตรงนี้ก็จะเป็นขี้โคลนหน่อยๆนะคะ ครูวรรณไทยจะมาล้างน้ำเปล่ากับเอาไม้ถูถูถูไล่น้ำไหม ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือ ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือ สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะนี่แต่ละชั้นนะคะก็จะมาทำเวรรับผิดชอบแล้วแต่ว่าห้องแต่ละห้องจะจัดเก็บยังไง สะอาดเป็นระเบียบอาหารของ นักเรียนเราก็จะยกขึ้น แล้วก็จะจัดเวรแต่ละ วันมาทำความสะอาด สำหรับวันพุธ สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะอาหารของ นักเรียนเราก็จะยกขึ้น แล้วก็จะจัดเวรแต่ละ วันมาทำความสะอาด สำหรับวันพุธก็สะอาดระดับหนึ่ง นะคะ เก็บตรงนี้ไปใส่ถังขยะไปนี่ที่เป็นเศษไม้นี่ ใกล้แล้ว เหงื่อเรียกเหงื่อได้ดีเลย เหงื่อแตกพักๆไม่ได้ล้างน้ำแป๊บนะคะเป็นเวรของป .4/1 และ/2 ล้างให้สะอาดพรุ่งนี้ก็เตรียม ต้อนรับการประเมิน ก็จะเป็นเวรของป .4 นะคะ สะอาดหรือยังเสร็จหรือยัง ขอบคุณที่รับชม โอ้ยนักเรียนภูมิใจในตัวเองเนาะ นั่น นั่น <laughs> ล้างน้ำเปล่ากับ เอาไม้ถูถูถูไล่น้ำก็จะเป็นเวรของป .4 นะคะ สะอาดหรือยังเสร็จหรือยัง ขอบคุณที่รับอาหารของ นักเรียนเราก็จะยกขึ้น แล้วก็จะจัดเวรแต่ละ วันมาทำความสะอาด สำหรับวันพุธก็จะเป็นเวรของป .4 นะคะ สะอาดหรือยังเสร็จหรือยัง ขอบคุณที่รับ เธอเก็บไม้เก็บเศษไม้ตรงนี้ให้คุณครูหน่อย แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เก็บเศษไม้นะคะไปใส่ถังขยะตรงนั้นไหน ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือล้างน้ำเปล่ากับ เอาไม้ถูถูถูไล่น้ำล้างถาด ตรงนี้ก็จะเป็นที่โคลนหน่อยๆนะคะ ครูวรรณไทยจะมามสภายนอกรอบ5นะคะ สะอาดหรือยังคะ นี่ครูถ่ายแล้วนี่เห็นไหมนี่แต่ละชั้นนะคะก็จะมาทำเวรรับผิดชอบแล้วแต่ว่าห้องแต่ละห้องจะจัดเก็บยังไง สะอาดเป็นระเบียบภูมิใจในฝีมือตัวเอง นี่ก็จะเป็นมุมถาดอาหารของเรานะคะ แต่ละชั้น เราราดน้ำลงไปเลย ใกล้สะอาดหรือยัง ใกล้แล้วเนาะ เด็กๆเล่นน้ำ <laughs> ปกติถ้าถูอย่างเดียวจะไม่ค่อยสะอาดนะคะ เนี่ยทั้งโรงเรียนอนุบาลจนถึงนี่แต่ละชั้นนะคะก็จะมาทำเวรรับผิดชอบแล้วแต่ว่าห้องแต่ละห้องจะจัดเก็บยังไง สะอาดเป็นระเบียบอาหารของ นักเรียนเราก็จะยกขึ้น แล้วก็จะจัดเวรแต่ละ วันมาทำความสะอาด สำหรับวันพุธอันนี้มันเป็นจุดอับนะคะที่ ไม่ค่อยได้ดูแล ก็เป็นเขตที่เด็กน้อยล้าง เธอเก็บไม้เก็บเศษไม้ตรงนี้ให้คุณครูหน่อย แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เก็บเศษไม้นะคะไปใส่ถังขยะตรงนั้น นี่แต่ละชั้นนะคะก็จะมาทำเวรรับผิดชอบแล้วแต่ว่าห้องแต่ละห้องจะจัดเก็บยังไง สะอาดเป็นระเบียบ สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะมมสภายนอกรอบ5นะคะ สะอาดหรือยังคะ นี่ครูถ่ายแล้วนี่เห็นไหมเราราดน้ำลงไปเลย ใกล้สะอาดหรือยัง ใกล้แล้วเนาะ เธอเก็บไม้เก็บเศษไม้ตรงนี้ให้คุณครูหน่อย แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เก็บเศษไม้นะคะไปใส่ถังขยะตรงนั้น อันนี้มันเป็นจุดอับนะคะที่ ไม่ค่อยได้ดูแล ก็เป็นเขตที่เด็กน้อยล้าง เคลียร์ตรงนี้ก่อน ไหม ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือ ตูดน้ำลงไปนะคะใครที่มีไม้กวาดนะเก็บไล่น้ำลงไป เนี่ยเราภูมิใจในฝีมือ 6นะคะมาใช้ พื้นที่โรงอาหารสำหรับรับประทานอาหารกลางวัน ทางนี้สกปรกล้างน้ำเปล่ากับ เอาไม้ถูถูถูไล่น้ำ ภูมิใจในฝีมือตัวเอง นี่ก็จะเป็นมุมถาดอาหารของเรานะคะ แต่ละชั้น สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ 6 นะคะ มาใช้ พื้นที่โรงอาหารสำหรับรับประทานอาหารกลางวัน ทางนี้เป็นเวรของป.4/1 และ/2 ล้างให้สะอาดพรุ่งนี้ก็เตรียม ต้อนรับการประเมิน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มาทำความสะอาด โรงอาหาร วันนี้ตกมากก็เลยต้องล้าง